ไปดูคลองเปรมประชากรกันหน่อยนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับก็มีการประชุมติดตามความก้าวหน้าการดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาพื้นที่คลองเปรมประชากร นายพรพจน์บัณฑิตยานุรักษ์ครับเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เป็นประธานการประชุมการติดตามความก้าวหน้าการดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาพื้นที่คลองเปรมประชากรโดยมีนายธรรมเนียบแสงชมพูหัวหน้าสำนักงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ครับ ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้ขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่คลองเปรมประชากรเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยรวมทั้งเป็นไปตามแผนแม่บทโครงสร้างพื้นฐานระบบคลองและการพัฒนาชุมชนริมคลองเปรมประชากรของปีพ.ศ. 2562 ถึง 2570 มีวัตถุประสงค์ครับเพื่อแก้ปัญหาการรุกล้ำลำคลองและรักษาสภาพแวดล้อมของชุมชนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ริมคลองเปรมประชากร รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำและการรักษาคุณภาพน้ำในคลองเปรมประชากร ทั้งนี้นะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดมีข้อสั่งการให้ส่วนราชการอำเภอได้ดำเนินการพัฒนาพื้นที่คลองเปรมประชากรในเรื่องการปรับปรุงภูมิทัศน์การพัฒนาคุณภาพน้ำและก็ให้เฝ้าระวังการบุกรุกพื้นที่คลองเปรมประชากรเพื่อให้ดำเนินงานเป็นไปตามแผนแม่บทโครงสร้างพื้นฐานระบบคลองและการพัฒนาชุมชนริมคลองเปรมประชากรทั้งระบบครับ